สำหรับตามรายงานล่าสุดจากทีมทอล์กนะครับสื่อทางด้านฟุตบอลมีการระบุออกมาครับว่ามีสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอลเตรียมเปิดศึกนอกสนามแย่งชิงตัวซิมันสกี้นะครับศูนย์หน้าตัวเก่งของเฟเนบาเช่เข้ามาร่วมทีมนะครับโดยมีการระบุว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยแสดงความสนใจการเซ็นสัญญากับเซบาสเตียนซิมันสกี้นะครับศูนย์หน้าชาวโปแลนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งสองสโมสรครับได้มีการตรวจเช็คข้อมูลแล้วก็มีการส่งแมวมองไปส่องฟอร์มนักเตะรายนี้ในช่วงฤดูกาลนี้แบบต่อเนื่องนะครับโดยที่ซิมันสกี้ยิงไปแล้ว12ประตูนะครับแล้วก็ทำไป14แอสซิสต์ให้กับทีมดังจากลีกตุรกีอย่างเฟเนบาเช่นะครับโดยที่ถ้าเกิดมีการย้ายทีมกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเชื่อกันได้ว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยทางเฟเนบาเช่ทีมดังจากลีกตุรกีอาจจะมีการเรียกร้องค่าตัวอยู่ที่30ล้านปอนด์นะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลสักเท่าไหร่นะครับทั้ง 2-3 ทีมเนี่ยพร้อมที่จะมีการยื่นเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปโดยทันทีครับเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะเปิดตัวขึ้นอย่างเป็นทางการขณะที่เทโอ เอร์นันเดสนะครับตามรายงานล่าสุดก็คือบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีการเล็งเทโอ เอร์นันเดสเข้ามาเป็นตัวทดแทนอัลฟอนโซ เดวิสนะครับที่มีข่าวเตรียมย้ายออกจากทีมในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้ตามรายงานเนี่ยมีการระบุว่าบาเยิร์นกำลังจับตามองการคว้าตัวโอกาสการคว้าตัวตีโอ เอร์นันเดสแบ็กตัวเก่งของเอซีมิลานนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยกำลังมองหาตัวแทนที่เป็นตัวท็อปแทนที่อัลฟอนโซ เดวิสที่อาจจะมีการเลือกย้ายไปเรอัลมาดริดในช่วงฤดูกาลหน้าตามรายงานจากฟอร์เรน เพเทนเบิร์กนะครับนักข่าวคนดังแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นนะครับทางบาเยิร์นยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางเอซีมิลานแล้วก็นักเตะรายนี้เอาไว้พิจารณานะครับก็รอติดตามกันดูต่อไปขณะที่เชลซีมีความต้องการเกี่ยวกับการเซ็นตำแหน่งผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามานะครับซึ่งหนึ่งในเป้าหมายก็คือผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลนั่นเองตามรายงานข่าวก็10ล่าสุดครับมีการระบุว่าเชลซีสนใจที่จะสัญญากับทางอารอนแรมเดลผู้รักษาประตูของทางอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ซึ่งเชลซีเนี่ยกำลังมองหาตัวเลือกที่มีความมั่นใจไว้ใจได้ในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็มีการเล็งไปที่อารอนแรมเดลนี่แหละที่ทางเชลซีชื่นชมแล้วก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดส่วนรายอื่นๆครับก็ยังมีในรายของจอร์จี้มามาดัสวิลลี่ผู้รักษาประตูของบาเลนเซียก็อยู่ในลิสต์รายชื่อเช่นเดียวกันนะครับก็คงต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าสโมสรเชลซีเนี่ยจะมีการเซ็นสัญญาผู้รักษาประตูรายใดนะครับในรายของเรมเดลเนี่ยจริงๆแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมในช่วงเวลาที่ผ่านมาอยู่บ่อยครั้งครับอาร์เซนอลก็ พร้อมที่จะขายผู้รักษาประตูรายนี้ออกจากทีมอยู่แล้ว ถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยได้เรื่องของข้อเสนอที่น่าพึงพอใจนั่นเอง ขณะที่อนาคตของเควินเดอบรอยน์ครับยังมีกระแสข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมแบบต่อเนื่อง หนึ่งในปลายทางของเควินเดอบรอยน์ที่มักจะมีข่าวก็คือทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับ โดยที่ว่ากันว่าตอนนี้ตามกระแสข่าว gossip เนี่ยก็คือทีมดังจากลีกซาอุยังคงหาโอกาสในการเซ็นสัญญากับกองกลางตัวเก่งของทางซิตี้เข้ามาร่วมทีมให้ได้หลังจากจบซีซั่นนะครับดูเหมือนว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยคาดว่าน่าจะได้รับข้อเสนอสำคัญในช่วงซัมเมอร์นี้จากลีกซาอุในการเซ็นสัญญากับเควินเดอบรอยน์นะครับ และก็ตอนนี้สถานการณ์ของเควินเดอบรอยน์ที่มันยังไม่ชัดเจนเนื่องจากว่าสัญญาของนักเตะกับทางซิตี้ยังไม่สามารถเคลียร์กันลงตัวได้นะครับทำให้ทางนักเตะเนี่ยก็กลับไปมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนกับซัมเมอร์ที่ผ่านมาโอเคครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ